สวัสดีครับ อยู่กับกรนะครับผมตากล้องบัสเทคครับ แล้วก็อยู่กับเพจบัสเทคไทยแลนด์นะครับผม เราพามาชมขบวน 15 บัสครับผม ตอนนี้อยู่กับขบวน 15 บัส สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ มีรถใครบ้างนะครับ ดูกันเยอะดูกันเองเลยนะครับ แต่บอกได้เลยว่าขบวนนี้สวยทุกคันแน่นอนครับ
เช็ควันอยู่ขออนุญาตครับพี่ๆสแตนเล่นะครับด้านไหนนะครับที่ลง มาจากรถบัสแล้วนะครับอย่าลืมนำในส่วนของสิ่งของสัมภาระของเรานะครับนำไปไว้ในส่วนของรถบัสที่เราจะเดินทางกลับนะครับเพราะว่าตรงบริเวณจุดนี้นะครับนะจะเป็นจุดที่เราจะแยกสายกันเดินทางแล้วนะครับพี่ๆครับ แล้วก็นะครับตอนนี้เราจอดอยู่ตรงบริเวณฝั่งตรงข้ามตลาดดอนหวายนะครับพี่ๆครับนะตลาดดอนหวายจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของเรานะครับนะเราจะต้องข้ามถนนนะครับเพื่อไปในส่วนของตลาดดอนหวายนั่นเองฮะ ครับขออนุญาตครับพี่ๆสแตนเล่ครับผมนะตลาดดอนหวายของเราจุดช้อปปิ้งจะอยู่ตรงข้ามนะครับเราจะต้องข้ามถนนไปครับนะเราจะมีในส่วนของ กระบวนการอยู่นะครับพี่ๆครับเรียนเชิญเลยนะครับเราจะมีเวลาช้อปปิ้งอยู่ที่นี่ประมาณ 40-45 นาทีนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาที่รถสายของเรานั่นเองครับ เชิญเลยครับพี่ๆครับนะตลาดดอนหวายจะอยู่ตรงบริเวณฝั่งตรงข้ามถนนของเรานะครับ นะเวลาข้ามถนนนะครับขออนุญาตเป็นในส่วนของทางม้าลายนะครับ
บรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับ 15 บัสนะครับผม
เราต้องดูแลในส่วนของนะครับนะ safety first ไปก่อนครับพี่ๆครับเรียนเชิญเลยครับผม
ติดตามชมรูปสวยๆได้ที่เพจบัสเทคไทย แลนด์เลยนะครับ เดี๋ยวจะลงให้ชมทีละคันนะครับ
ท่านไหนอยากจะไปในส่วนของงานช้อปปิ้งที่ตลาดดอนหวายหรืออยากจะไปถ่ายรูปเล่นที่บริเวณในส่วนของแม่น้ำท่าจีนนะครับนะสามารถไปถ่ายรูปเล่นได้นะครับบรรยากาศดีมากเลยสำหรับช่วงนี้นะครับ
แล้วก็จะถ่ายบรรยากาศรวมๆให้ชมด้วยนะครับ หล่อทุกคันครับตรงนี้ ช่วงจัดขบวนนะครับเดี๋ยวพาไปชมหน่อย
นะอย่าลืมแยกสิ่งของสัมภาระของเรามานะครับพี่ๆครับนะของอะไรที่เป็นของสำคัญของเรานะครับติดตัวของเราไปด้วยเลย
ใครเป็น FC คันไหนนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับ
เชิญเลยครับผมพี่ๆครับนะเราจะต้องในส่วนของ ที่จะเรียกเป็นส่วนของบริเวณส่วนตลาดดอนหวายนั่นเองครับ ห้องสุขภัณฑ์จะเป็นห้องของเราเลยครับ
หล่อทุกคันครับ 15บัสนะครับที่อยู่ตรงนี้นะ
อยู่ตรงบริเวณฝั่งด้านซ้ายมือนั่นเองนะครับ
TSR นะครับ หล่อๆเลย คันนี้แมนวิทยานะครับ สมโพธนะครับ คันนี้รถหล่อจากนครปฐมนะครับ เดี่ยวทรัพย์รุ่งเรืองครับ คันนี้ลายหล่อนะครับ ทรงแปลกด้วยนะครับ ใครอยากชมคันนี้ก็เดี๋ยวจะเน้นถ่ายลงคันนี้ให้ชมในเพจนะครับ กำพลทราเวลนะครับ รถหล่อแม่กลองนะครับ อันนี้เคยถ่ายลงเพจไปแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกครับ ประมาณนี้เลยครับกับบรรยากาศ 15 บัสครับ หล่อๆนะครับขบวนใหญ่ๆยาวๆเลยนะครับ ติดตามชมรูปสวยๆนะครับได้ที่ในเพจ บัสเทค Thailand นะครับ เดี๋ยวลงให้ชมนะครับคลิปนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวอัปเดตให้ชมครับ